เบื่อไหมกับโรคไข้ภาษาอังกฤษที่ทำให้เราสอบไม่ผ่านสักที เหนื่อยไหมกับโรคไข้ภาษาอังกฤษที่มักกำเริบขึ้นมาเมื่อต้องคุยกับชาวต่างชาติ หรือจำเป็นต้องใช้ภาษาอังกฤษ ภาษาถือว่าเป็นวิชาทางทักษะและต้องใช้อยู่เสมอ ดังนั้นจะพัฒนาขึ้นได้ต้องอาศัยการฝึกฝน ถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษก็ต้องหมั่นฝึกฝนและใช้อย่างเป็นประจำนะ สามารถพัฒนาภาษาอังกฤษได้โดยการฝึกทำข้อสอบ ฝึกอ่านบทความ รวมถึงการฝึกฟังบทสนทนาสั้นภาษาอังกฤษ อยากคุยกับชาวต่างชาติ อยากเพิ่มโอกาสให้ตัวเอง ต้องทำยังไงดีนะ
มาเข้าคลินิก EOL System กันเถอะ
EOL System เป็นคลินิกเยียวยา รักษาไข้ภาษาอังกฤษของคนไทยอย่างตรงจุด English Clinic for Thais ตรวจเช็ควิเคราะห์ รักษาไข้ไวรัสที่ทำให้คนไทยอ่อนแอภาษาอังกฤษ และช่วยให้คนไทยเก่งอังกฤษได้ด้วย Roadmap to Succeed in Learning English by 5 Steps of EOL System และไม่ต้องไปไหนไกล สามารถเข้าคลินิกออนไลน์ได้ทาง www.engtest.net เข้าเมื่อไหร่ ที่ไหนก็ได้ เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ต สะดวกสุดๆ EOL System สามารถวิเคราะห์และเยียวยารักษาไข้ไวรัสทางภาษาอังกฤษนี้ได้ด้วย 1. คลังข้อสอบ คลังข้อสอบในเว็บไซต์ของเราเปรียบเสมือนห้องคัดกรอง เพื่อวินิจฉัยหาจุดแข็ง จุดอ่อนของผู้ป่วย ด้วยข้อสอบที่มากกว่า 70,000 ข้อ 2. ห้องวิเคราะห์และประเมินผล ห้องวิเคราะห์และประเมินผลเปรียบเสมือน laboratory หรือห้องวินิจฉัยโรคภาษาที่อ่อนด้อย ช่วยตรวจว่าผู้ป่วยควรรักษาตรงส่วนไหน 3. คลังบทเรียน
ไปกันเถอะ
โอเค
หลังจากวินิจฉัยและทราบจุดที่อ่อนแอของตนเอง คลังบทเรียนเปรียบเสมือนยารักษาที่ช่วยเยียวยาไข้ภาษาอังกฤษ ทางคลินิกของเรามีบทเรียนมากกว่า 500 บท เพื่อให้ผู้ป่วยไข้ภาษาอังกฤษหมั่นดูแลทบทวนอยู่เสมอ สำหรับคนไข้ที่อ่อน listening คลินิก EOL มีบทเรียนมากมายให้ฝึกฝนการฟัง และต่อยอดไปถึงการพูด เพื่อเยียวยาอาการป่วยภาษาอังกฤษได้ สามารถฝึกทักษะการฟังได้เยอะตามต้องการ อีกทั้งยังสามารถเข้าถึงบทเรียนได้ตลอดเวลา สำหรับคนไข้ที่อ่อน reading คลินิก EOL มีบทเรียนมากมายตั้งแต่ระดับ Basic English ให้เลือกเรียน เพื่อเยียวยาอาการป่วยภาษาอังกฤษได้
4. ห้องเก็บระเบียนผล ในกระบวนการที่ 4 จะมีการเก็บข้อมูลของคนไข้อย่างละเอียด เปรียบเสมือนห้องเก็บระเบียนผล เพื่อตรวจดูความคืบหน้าในการรักษา อีกทั้งยังเหมือนการมา follow up อาการป่วยกับคุณหมอตามนัด เพราะสามารถดูความคืบหน้าและพัฒนาการทางด้านภาษาอังกฤษของผู้ป่วยได้ตลอดเวลา สวัสดีค่ะ คนไข้ หลังจากเข้ารับการรักษาจากคลินิกเรามาแล้ว1 เดือนรู้สึกยังไงบ้างคะ
สวัสดีครับ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย อ่านบทความภาษาอังกฤษเข้าใจมากขึ้น แล้วก็ได้รู้คำศัพท์เพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ค่ะ จากข้อมูลที่เราเก็บตั้งแต่เริ่มเข้ารักษา คุณมีพัฒนาการในด้านการอ่านและคำศัพท์ เนื่องจากคุณทำแบบฝึกหัดอยู่เป็นประจำค่ะ ขอให้คุณขยันทำแบบฝึกหัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ รับรองว่านัดครั้งหน้า คุณจะมีพัฒนาการที่ก้าวกระโดดเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ หลังจากเข้ารับการรักษาจากคลินิกเรามาแล้ว1เดือนรู้สึกยังไงบ้างคะ สวัสดีค่ะ อาการป่วยภาษาอังกฤษดีขึ้นแล้วค่ะ ค่ะ จากข้อมูลที่เราเก็บตั้งแต่เริ่มเข้ารักษา คุณมีพัฒนาการในด้านการฟังและคำศัพท์ เพราะคุณเข้าบทเรียนฝึกฟังอยู่เป็นประจำค่ะ ขอให้คุณขยันฝึกฟังแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ รับรองว่านัดครั้งหน้าคุณจะมีพัฒนาการที่ก้าวหน้าแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะคุณหมอ 5. ห้องตรวจเช็คสมรรถนะ การสอบขั้นสุดท้ายเปรียบเสมือนห้องตรวจเช็คสมรรถนะของผู้ป่วยไข้ภาษาอังกฤษ ในการทดสอบวัดระดับด้วยข้อสอบมาตรฐาน EST หรือ EOL Standard Test
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว นัดครั้งนี้ก็ครบ 3 เดือนที่คนไข้เข้ารับการรักษาอาการป่วยภาษาอังกฤษกับคลินิก EOL แล้วนะคะ ครั้งนี้เพื่อตรวจให้มั่นใจว่าคนไข้อาการดีขึ้นมากแล้วจริงๆ คลินิกเลยอยากให้คนไข้ทำข้อสอบมาตรฐาน EST
พร้อมสอบแล้วครับ
ผลออกมาแล้วนะคะ คะแนนดีมาก อาการป่วยภาษาอังกฤษของคนไข้ดีขึ้นมากๆแล้วค่ะ แต่อย่าลืมฝึกฝน ทำแบบทดสอบเป็นประจำ เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ดีขึ้นนะคะ เพียงแค่หมั่นขยันเข้าคลินิกและฝึกฝนอยู่เป็นประจำ โรคไข้ภาษาอังกฤษของคุณก็จะได้รับการเยียวยาอย่างตรงจุดภายใน 3 เดือน โดยไม่ต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายหลักหมื่น ถ้าคุณคิดว่ามีเพียงแค่นี้ เราอยากจะบอกว่าคุณคิดผิด นอกจาก 5 Steps แล้ว เว็บไซต์ของ EOL ยังมี EOL Online Knowledge Magazine ที่อัปเดตอยู่เสมอ ไว้ให้คนไข้และผู้ที่สนใจเข้ามาเรียน มาอ่านเพื่อเพิ่มความรู้ภาษาอังกฤษได้แบบฟรีๆอีกด้วย มารักษาไข้ภาษาอังกฤษด้วยกัน แล้วคุณจะพบกับผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึง